ข้อมูลคร่าวๆเจ้าเสือเย็นของราชสีห์อีสานนะครับ ไก่ตัวนี้เป็นไก่จากน้องชายทางอุบลนะครับ ส่งมาให้ชนแพง ทางเสี่ยจอร์จเนี่ยชอบมากเลยสายนี้นะครับ พ่อเขาเป็นเทาเรือนจำหยกคีรีบวกทับตอแดง 9 ล้าน แจ้แสนรักนะครับ ของราชสีห์อีสานเนาะ ส่วนสายแม่เป็นเยียบุรีรัมย์บวกหมูสะดำนะครับ ส่วนสถิติการชนของตัวนี้นะครับสามไฟต์นะครับ ไฟต์แรกชนะพม่ามาไม่จมอัน ไฟต์ที่ 2 ชนะเชิงนะครับ 11K ยกที่ 3 นะครับ ส่วนไฟต์สุดท้ายล่าสุดเลยนะครับ ที่ไก่ทองอินเตอร์แชมป์ 2.2M ชนะยกที่ 4 เจอกับทาง ส.ริมทางนะครับ ก็ดุเดือดเลยวันนั้นนะครับ ส่วนสไตล์การชนตัวนี้นะครับ เป็นไก่สไตล์แสนกลเลยนะครับ มาล่อสมอง IQ 108 ได้ฉายามาว่าแข้ง 30,000 โบกนะครับ ก็วันที่ 28 นี้นะครับ ไปติดคู่กับทางฉลองชัยนะครับ กำหนดกัน 5 อันความมันอยู่ที่ 10M นั่นเองนะครับ ที่ไก่ทองอินเตอร์ราชดำเนินอีสานวันที่ 28 นี้นะครับ ใครที่เป็น FC